เลย เรามาดูฟักทอง ของประหยัดปลูกไว้ค่ะ แม่ฉีดยาทีไร ปกตินี่ถ้าแม่ไม่ฉีดนะ เต็มเลยนะฟักทองป้าเขาปลูกเอาไว้นะ อันนี้แม่ไปฉีดยาแล้วโดน โอ้ดกนะทุกคนนี่เห็นไหม เห็นไหมคะป้าเขาปลูกไว้ โอเคอยู่นะเนี่ย เนี่ยค่ะแม่มาเดินดูว่า มีลูกเยอะไหม นี่เลย โอ้ใช้ได้อยู่นะเนี่ย นู่นเลยค่ะ เนี่ยฟักทองประหยัดนะเนี่ย นู่นเลยค่ะเดี๋ยวแม่พาไปเดินดู ตรงนู้นที่แม่ฉีดยามาแม่ดู เยอะ นี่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 โอ้กำลังอ่อนๆเลยทุกคน เขาติดลูกเยอะด้วยนะ ลูกดกด้วยนะเนี่ย เจ้าของน่าจะยังไม่รู้นะทุกคน <laughs> ป้าเขาจะถามเราเลยว่ามีลูกไหมฟักทองมีลูกไหม เดี๋ยวอีกหน่อยป้าเขาจะบอกมีลูกไหมก็ไปเด็ดเอามาไว้ทำขนมกินสิ นี่เลยค่ะ นี่ ป้าเขาปลูกแบบปลูกทิ้งๆไว้นะเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งนั้นนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมโอ้ตรงนี้น่าจะเยอะนะเนี่ย ว้าว ฟักทองลูกขนาดนี้น่าทำฟักทองสังขยานะทุกคน สังขยาฟักทองนะทุกคนเอ๋ยนี่ค่ะ โอ้หลายลูกนะเนี่ยประหยัด นี่นู่นอีก แต่ยังไม่แก่นะเพื่อนๆยังไม่ได้แก่ มันยังไม่แก่นะนี่ยังไม่แก่ค่ะแม่มาตรวจดู <laughs> มาตรวจดูนะคะ เพราะวันนั้นที่แม่มาฉีดยามันกำลังออกเป็นดอกนะทุกคนนู่นเลยค่ะ มีกล้วยด้วยนะของป้าเขาอะนี่เลยค่ะ มาดูสินี่ค่ะ มาดูกล้วยกัน นี่ฝั่งนี้ก็ดกอยู่ นี่ค่ะ ดู เราต้องแหวกดูนะทุกคน เพราะว่าปกติเขาเรามาฉีดยาเราก็เลยไม่กล้าฉีดเข้าไปข้างใน กลัวฟักทองจะแย่นะ ก็เลยมาแอบเดินดูของประหยัดซะหน่อยโอ้นี่มีไหมเครือนี้น่าจะมีอยู่นะ นี่เลย ห้อยโหนเลยนะทุกคน ลูกสวยอะ่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ดูสิ น่าจะมีอยู่นะ แถวนั้นน่าจะมีอยู่ เพราะว่าแม่เห็นอยู่ นี่เลย พามาดูในสวนนะคะ แม่มาดูเก็บส้มนะทุกคน เก็บส้มไปไว้ให้เด็กๆกินนะ หลานไม่มาเข้ามาเก็บป้าก็บ่นนะทุกคน บ่นว่าทำไมไม่เข้ามาเก็บเอาไปกินกัน เขาก็บ่นนะ โอ้ ได้หลายลูกอยู่ทุกคนนี่ค่ะ ป่าฟักทอง ตรงนี้แม่ฉีดยาเรียบร้อยเลย เตียนเลยค่ะ เห็นไหม ตรงนั้นแม่ไม่ฉีดนะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นมังคุดนะทุกคน นี่ ต้นมังคุดนะคะทุกคน เห็นไหม สวยอะ ไปเดินดูส้มกันจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่พาไปเดินดูส้มนะคะ